วงสาวน้อยก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะฮะก็ถึงแม้จะมีน้องอิงอยู่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ เกิดอะไร น้องอิงอยู่ทำไมถึงเกิดได้ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่นี่นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  <coughs> วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ <coughs> ในอดีตอ่ะ จะมีเหตุการณ์ที่ลุงจะเอาคลิปให้ดูเนี่ย อาจจะในอดีตอาจจะมีอยู่บ่อยครั้ง แต่หลังจากน้องอิงเข้ามาอยู่ในวงเนี่ย ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ ซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีโอกาสเป็นเหมือนกัน แต่ อาจจะไม่เยอะเท่ากับในอดีต แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น การที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีองค์ประกอบ สามสี่ อย่างที่ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นะ อย่างครั้งล่าสุดนี่ก็ ธรรมชาติทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ น้องอิงมาอยู่วงสาวน้อยนี่โอ้โห มีแต่กระแส พาวงดังคนแน่นเจ้าภาพจ้าง ช่วงนี้บอสโจไม่มีคอนเทนต์พวกเจ้าภาพจ้างไม่มีคอนเทนต์ เรื่องดราม่าอะไรมากมายแต่มีคอนเทนต์หลักๆก็คือไปทำคลิปสั้น นะทั้ง แพลตฟอร์ม สีฟ้าแพลตฟอร์มสีส้มอะไรเป็นคลิปสั้นซะส่วนใหญ่ นะแล้วก็ ลุงคิดว่าเหรียญมันมันได้เยอะนะก็เป็นอะไรที่ที่ดีลุงก็จะทำ เพราะว่าก็จะทำแต่ยังไม่ได้ทำนาทีแต่จะเริ่มทำแล้วเราทำคลิปสั้นเจ็ดวิแปดวิ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างบางอย่างนะแต่จะเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ต่างๆทุกวง มีโอกาสเจอมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้ เป็นแบบไหนยังไม่บอกสักที <laughs> คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีคนดังนักร้องดังหรือดารานำดังขนาดไหน เหตุการณ์เนี้ยหนีไม่พ้นสักวงเดียวนะสักวงเดียว วงจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้นั่นคือ คนเข้าไปดูหลงเหลง หลงเหลงมากสาวน้อยนี่ลุงดูมาหลายปีแล้ว นับนับได้ไม่ถึงสิบครั้งไม่ถึงสิบครั้งนะ ส่วนใหญ่ก็พอฝนตกก็ยกเลิกเลยแต่งานเนี้ยมันเกิดที่ อมตะนคร ชลบุรี เนาะ เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พอน้องอิงเข้าไป เกิดก่อนแสดงสัก ชั่วโมงหนึ่งอะฝนตกหนักมาก ถึงแม้ลานจะดีนะ มันเป็นตลาดใหม่เนาะ ลานจะดี ทุกอย่างดีหมดเลยแต่สุดท้าย คนไม่ออก คนไม่ออกมันเป็นวันพฤหัสด้วยนะเป็นวันวันไม่ดี เป็นสถานที่ใหม่แล้วก็ ประชาสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยถึง เลยเกิดเกิดเหตุการณ์ อย่างที่ลุงว่าคือ คนหลงเหลงมาก แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูมันมันโอ้โหนานๆดูคลิปแบบนี้ก็บอกว่ามันเป็นไปได้นะครับ ถึงแม้มีน้องอิงอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยไม่เกิดขึ้นบ่อยทุกวงการเป็นไปได้เมื่อเจอธรรมชาติเจอเหตุการณ์ต่างๆแต่เราก็รู้อยู่ว่า ดูให้มีความสุขนะ ฐานแฟนคลับลูกสาวส่วนใหญ่นะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ตามบ้าน สูงอายุสูงวัยแล้วก็ คนที่รักใน ความเป็นธรรมชาติรักในความเป็นตัวตนของน้องซะมากกว่าที่เราเจอนะที่เราเจอที่ต้องเล่าแบบนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดดราม่าว้ายสาวน้อยไม่มีคนดูว้ายอุ๋งอิ๋งไหนบอกว่าดังไม่เห็นมีคนดูเดี๋ยวเกิดดราม่านะแต่ลุงก็เอาคลิปให้ดูด้วยไม่อย่าดราม่านะครับ นี่คือสัจธรรมที่ทุกวงต้องเจอเดี๋ยวมีคลิปสนุกสนุกท้ายๆให้ดูด้วยไม่ใช่เฉพาะคลิปที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เอามาเทียบกันดูว่า สมัยก่อนเป็นแบบไหนแล้วก็ปัจจุบันเป็นแบบไหนเหตุการณ์หน้าเวทีกระแสเป็นยังไง นะกระแสน้องอิงดังไหม ก็ยังดังอยู่แต่เมื่อเทียบกับตอนแรกที่บอสโจปั้นทุ่มเททุกอย่าง มันเทียบกันไม่ได้เพราะมันสองปีแล้ว มันยืนอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอด สุดยอดใครเห็นด้วยกับลุงคอมเมนต์มาแต่ก็ยังมีเจ้าภาพจ้างนะงานก็ยังเต็มแต่อาจจะ ไม่ไม่เรียกอะไร ไม่แน่นไม่ข้ามประมาณนั้นแต่ งานหรืองานจ้างจะมาอีกก็ต่อเมื่อมีกระแสอะไรมาอีกอย่างมันจะเป็นแบบนี้สัจธรรมของโลกนะ แต่สำคัญอย่างยิ่งลุงห่วงก็คือห่วงพวกเราพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่สูงอายุแล้วดูลูกสาวเยอะเยอะดูทุกช่องดูทุกเวลาดูหลายๆรายการนะครับ ทำให้ สุขภาพสายตาเราอะเสื่อมไวเสื่อมเร็วเพราะเราใช้แว่นตามท้องตลาดแบบเนี้ย มันไม่มีตัวกรองแสงสีฟ้าเห็นไหม มันเป็นเลนส์พลาสติก นะคุณภาพก็ประมาณนึงอะก็แว่นท้องตลาดอะคิดดูเอามันจะขนาดไหนอะขาก็แข็งแข็งใส่ก็เจ็บแป๊บเดียวก็ลายนะ ถอดแว่นมาน้ำตาไหลพรากแสบตาไปหมดเลย ลุงแนะนำเสนอแนะ ให้เปลี่ยนมาใช้แว่นแบบนี้ นะที่มีตัวกรองแสงสีฟ้าแบบนี้ มันจะช่วยลด ถนอมดวงตาเราลดระยะเวลาที่จะเกิดต้อลมต้อกระจก ให้เราได้เยอะแยะมากมายเลยนะเปลี่ยนมาใช้รุ่นแบบนี้ดูดิมันต่างกันนะอันนี้ไม่มี อันนี้พี่ก็มีเยอะแยะเลยไหม มันช่วยกรองแสงทำให้ตาเราดีแทนที่จะไปต้องไปผ่าต้อลมต้อกระจก เป็นแล้วกว่าจะหายกว่าจะโอ้เสียเวลาเยอะแยะนะใช้แว่นที่มีคุณภาพแบบนี้ดีกว่านะ หลักร้อยหลักร้อยเหมือนกันนะ สองแบงค์แดงมีทอนอ่ะ หมายถึงราคาแว่นนะสองแบงค์แดงมีทอนอ่ามัน สองแบงค์แดงมีทอนแล้วค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ใครต้องการเปลี่ยนแปลงนี่เลยที่นี่เลยนะ หนึ่งเก้าเก้าส่งอีกสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนแปลงได้ที่นี่นี่แว่น สายตาช่วยป้องกันแสงสีฟ้าลดการเกิดต้อลมต้อกระจกถนอมดวงตานะดูโทรศัพท์ลูกสาวนานๆกลางค่ำคืนไม่แสบตาเปลี่ยนแปลงไปที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูคลิปสนุกสนุกของลูกสาวแล้วก็คลิป ดูซิว่านานๆจะเกิดเหตุการณ์สาวน้อยเป็นแบบนี้สักทีนึงคือหลงเหลง
และย้อนคิดว่าเป็นคนใจก็เลยง่ายของความฝัน คนนิสัยใจสำราญออกอาการแล้ว ออกมาพรน้ำกันค่ะ แล้วมันคือมีอย่างอย่าง บอกเป็นลางว่าอายมีไผสอนเขาบอนใจ และย้อนคิดว่าเป็นคนใจก็เลยง่ายของความฝัน คนนิสัย
นะ เหมือนผีจะหลอก มี มีแต่ลุงไม่ได้มาโจมตีนะแต่เล่าความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับ ว่ามันมีจริงลักษณะแบบเนี้ย แต่เราก็รักลูกสาวก็ยังทำคลิปลูกสาวก็ยังมีคนดูคนติดตามพ่อพ่อแม่แม่ติดตามอยู่ต่อไปอาจจะทำคลิปให้มันสนุกสนานกันกว่านี้แล้วก็ เล่าเรื่องดีๆให้ฟังอีกเยอะแยะมากมายเนาะ มันมีจริงๆนะเหตุการณ์แบบนี้โอเคครับคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย